บริษัทยูโรทอมและรายการสายเลือดบอลไทย ขอเชิญนักเตะรุ่นเยาว์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยุวชนอายุ 12 ปีชิงแชมป์ทั่วประเทศ ประจำปี 2555 Tesco Lotus Cup 2012 ชิงเงินรางวัลรวม 675,000 บาท รอบชิงแชมป์กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันที่ 4 และ 5 กุมภาพันธ์ ที่สนามกีฬากองทัพบกกรุงเทพมหานคร รอบชิงแชมป์ภาคเหนือ วันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์ ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ รอบชิงแชมป์ภาคใต้ วันที่ 18 และ 19 กุมภาพันธ์ สนามกีฬากลางจังหวัดเพชรบุรี รอบชิงแชมป์ภาคกลางและภาคตะวันออก วันที่ 25 และ 26 กุมภาพันธ์ ที่ชลบุรีสเตเดียม จังหวัดชลบุรี รอบชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 3 และ 4 มีนาคม ที่ iMobile Stadium จังหวัดบุรีรัมย์ และรอบชิงแชมป์ทั่วประเทศ วันที่ 10 และ 11 มีนาคม ที่ลีโอสเตเดียม จังหวัดปทุมธานี เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ tescolotuscup.com และหมายเลขโทรศัพท์ 0823272158 ฟุตบอลยุวชนอายุ 12 ปี ชิงแชมป์ทั่วประเทศ ประจำปี 2555 Tesco Lotus Cup 2012 สนับสนุนโดย Tesco Lotus